ชิมข้าวหลามกับพี่ญา
เอาเลยจ้าแวะก่อนนะ เดี๋ยวรอไม้ใหม่ ไม้ไม่สวยจ้าไม้ไม่สวย
จ้าคุณป้าสวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ อร่อยค่ะ
นี่คุณแม่มาป่ะเนี่ย
คนเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นร้านของ แม่น้องหมิวสะใภ้พี่ญานะคะ แม่น้องหมิวขายยำ มาดู คุณแม่น้องหมิวแล้วก็คุณยายนะคะ
ไม่รู้จะไปหาที่ไหนยากมาก
อันนี้คุณยาย อันนี้คือคุณแม่ คุณแม่น้องหมิวนะคะสะใภ้พี่ญานะคะ
ใช่คะ
มาขายยำนะคะ มาอุดหนุนเขาได้นะคะ ออกจากงานมาขายยำ
แล้วไอ้ น้ำจิ้มได้ยัง ขาถุงใช่ไหม
ขายยำลูกชิ้นค่ะ น่ารักมาก
อ้าวใส่
ลูกสาวเป็นลูกสะใภ้พี่ญานะคะ เถ้าแก่นะคะร้านนี้ <laughs> อันนี้คุณยายนะคะ ขายไข่นี่คือคุณยาย พี่ญาก็มาสนับสนุนนะคะ ร้านแม่น้องหมิว ออกจากงานมาอยู่กับพี่ญาขายยำนะคะ ดองพี่ญาจ้า
ตอนนี้มีแต่คนชมนะโหนิสัยดีมากเลยลูกน้องยายนี่ว่า
ยำอร่อยนะคะ ยำลูกชิ้น
ได้เดือนละ20,000 150เอ้ยไม่ใช่150พูดคิดผิด
73 21
เออคิดให้50อีกพิเศษ 10 บาทไหม จะได้ทอน800
ยำลูกชิ้นก็น่ากินอยู่นะคะ ค้าขายเฮงๆปังๆจ้า ลูกสาวสวยนะคะ ลูกสาวน้องหมิวสะใภ้พี่ญา คุณแม่มาขายยำลูกชิ้น ออกงานมาขายยำลูกชิ้น
ใช่
พี่ญาก็มาเชียร์นะคะ
อันนี้ขอผักไปเพิ่มได้ไหมคะ
<laughs>
ลวกไม่ทัน
ลวกไม่ทันเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แบตจะหมดนะคะ <laughs>
ใส่หมวกสิมึงใส่หมวก สั่งปลากี่ลัง
40 ลัง
อันนี้เพื่อนพี่ญา เพื่อนแฟนพี่ญา
90
เออ
เออ 90อ๋อมาละ90
ขายทอดปลานะคะ
อ๋อเจ๊สั่งเจ๊สั่ง มันขายดี ยังไม่ต้องจ่ายตังค์เขาบอกเออเขาบอกให้ขายก่อน
อันนี้มัน
คนลุมนะคะคนลุม
เออ เขาบอกให้เขาขายเขาก่อน
ไส้กรอก นี่มันไส้กรอกคุณ ไส้กรอกที่ไหนเนี่ย
เนี่ย
ไส้กรอกที่ไหนอ่ะ
ไอ้กองขาย20มันแพง เนี่ยมันแพงไปตัวละ20นี่พริกเอง
ครับ มันคือปลาอะไรครับ
นี่ขาย15 บาทพอนะ
ไข่3ตัว50ได้ไหม
15 บาท
5 บาทก็มันจะ45
ทำไม ก็มันตัวเล็ก
มันแล้วแต่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่มา
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
โอ้โหมึงอย่าไปเชื่อ บอกว่าอย่าใส่แป้งไก่ทอดห้ามใส่แป้ง นี่แหละมันขายไม่ดี พวกตะเบน
มีไก่ด้วยนะคะ
แล้วมันก็จะรวยเมื่อไหร่มันไม่รวยถ้ามันไม่เชื่อ บอกว่าอย่าใส่แป้งอย่าใส่แป้งไม่เชื่อ สอนยากมึงนะงอกขึ้นหัวเต็มหัวแล้ว สอนยากสอนเย็น จะหมดแล้ว มาน้อยไปเปล่า
ร้านจอเบเกอรี่นะคะ
ขาย
เดินชมตลาดกับพี่ญานะคะ
จะบอกว่าเขาขายดีไง
วันอาทิตย์
ยอมยอมร้านนี้ยอม
ได้นะครับพี่เค้กหน้านิ่มร้านจ๋อเบเกอรี่จ้า
น้ำมันน่ะน้ำมันน่ะ เขาอยากลองชิมว่ะ เขาอยากลองชิม อยากลอง ข้าวเหนียวทุเรียนพี่เอก
นะครับข้าวเหนียวทุเรียนแบบนี้
ข้าวเหนียวทุเรียน
เคยเห็น ผมไม่เคยเห็นแบบนี้ครับ
แบบนี้ลองดูค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวช้อนมา
แล้วก่อนคำว่าข้าวเหนียวทุเรียนมันต้องเป็นข้าวเหนียวที่มีน้ำกะทิทุเรียน
อันนี้
แต่หมายนี่มันเหมือน
ทุเรียน สดครับ น้ำกะทิสดค่ะ
เฮ้ยลองลองอยากลองเลย
นี่มันเหมือนกับมะม่วงอ่ะใช้สไตล์มะม่วงเลย
เฮ้ยลองลองต้องลองนะ
มันจะเข้ากันเหรอครับ
ข้าวเหนียวทุเรียน